ทันกดกล้องถ่ายเลยอ่ะ คือสั่งเมื่อกี้มาวางเลย เสิร์ฟ ดู
เพียพาเลยตรงนั้น
หมี่กรอบราดหน้าหมี่กรอบพิเศษ พิเศษจริงเอาไปเลยค่ะ
เยอะมาก
หอมมันจะขึ้นจมูกเลย
เออขึ้น อะไรอ่ะใครสั่งมา
ที่
มาแล้วของเรา เส้นหมี่ผัดซีอิ๊ว
น่าจะผ่านอยู่นะ
เออหอมมากเลยอ่ะเส้นหมี่เขาหอมแบบ เนอะเสิร์ฟเร็วมาก ชิมแบบไม่ปรุงก่อน
อืม
ว่าชิมมะ
หอมจัดเลย
อืม ม้วนเก๊กฮวยก็อร่อย
เก๊กฮวยโคตรอร่อยอ่ะ
เออ
ตอนนั้นแม่กระสาอันนี้แม่สา
ฝนตกมั้ง
โอ้โหดูหมูดิชิ้นเบ้อเร่อ
ก็ชามละ150อ่ะ
ประเด็นคืออะไรปะ
ถ้าชอบกินเส้นจันทร์เดี๋ยววันหลังพาน้องไปกินในร้านนั้นน่ะ
อร่อย หมูสะเต๊ะ ช่ำๆขออนุญาตนะคะ โอ้ย หอมเครื่อง เฮ้ยบุ๊กหอมหอมหมูอ่ะ อร่อยหมูสะเต๊ะก็อร่อย เนอะ
อร่อยอร่อย
เลยเหรอ
ดีหมดเลยอ่ะ
เลยเหรอ
เออ ดี ดีเลย
2 ปีว่า กินมิชลินเหรอเนี่ย